ค่ะพาไปในพื้นที่ของจังหวัดกระบี่กันหน่อยนะคะ พุทธศาสนิกชนหลายคนค่ะเฝ้ารอเลยนะคะสำหรับการเข้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุค่ะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันตธาตุของพระอัครสาวกค่ะ ซึ่งในพื้นที่ของจังหวัดกระบี่นะคะตำรวจกระบี่ค่ะ ก็ได้มีการจัดกำลังดูแลความปลอดภัย แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ พันตำรวจเอกสุขเกษมนครวิสัยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่เปิดเผยว่าการรักษาความปลอดภัยในการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันตธาตุของพระอัครสาวก มาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวที่วัดมหาธาตุวชิรมงคล หรือวัดบางโทง ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า มีนาคมนี้ ทางตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่ค่ะได้มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารฝ่ายปกครองรวมถึงจิตอาสากว่า สองร้อย นาย ในการดูแลรักษาความปลอดภัย ตลอดระยะเวลาของการประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันต์โดยเฉพาะตัววิหารค่ะที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุได้มีการจัดให้เจ้าหน้าที่นะคะสลับสับเปลี่ยนเวรยามจุดละสองนายผัดละหนึ่งชั่วโมงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมถึงประตูทางเข้าวิหารค่ะ ซึ่งก็จะมีประตูทางเข้าออกนะคะสามประตู มีกำลังเจ้าหน้าที่ สามถึงสี่ นายในการยืนประจำการค่ะ
นอกจากนี้นะคะมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดทั้งภายในวิหารและภายนอกวิหารค่ะรวมถึงห้องมั่นคงขณะที่จุดจอดรถค่ะได้มีการจัดแบ่งไว้ทั้งหมด สิบเอ็ด จุดโดยทุกจุดค่ะมีรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจขนส่งจังหวัดรถไฟฟ้ารถกอล์ฟกว่า สามสิบ คันค่ะและมีการกำหนดสีเพื่อที่จะไม่ให้ประชาชนเกิดความสับสนโดยในแต่ละวันค่ะจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารตำรวจจิตอาสาจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทานและตำรวจอาสาประชาชนปฏิบัติหน้าที่ไม่ต่ำกว่า สองร้อย นายค่ะบรรยากาศโดยทั่วไปนะคะภายในวัดค่ะได้มีการเตรียมความพร้อมตกแต่งทั้งสถานที่ภายในวิหารและโดยรอบรวมทั้งจุดอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับประชาชนที่เข้ามาสักการะพระบรมสารีริกธาตุโดยจะเปิดให้ประชาชนได้เข้าสักการะในวันพรุ่งนี้ค่ะตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาไปจนถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่กันค่ะ
ฝ่ายตำรวจแล้วก็ฝ่ายทางสหทบแล้วก็ทลนะครับยืนถวายความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับจุดนี้จะใช้กำลังสองนายนะครับยืนสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันผลัดละหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ในส่วนของประตูทางเข้าวิหารซึ่งวิหารแห่งนี้ที่ประดิษฐานเนี่ยจะมีประตูทางเข้าออกสามประตูนะครับ ซึ่งแต่ละประตูเนี่ยก็จะมีกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ฝ่ายทหารอีกประตูละ สามถึงสี่ นายนะครับซึ่ง กำลังภายในวิหารเนี่ย ผมสามารถ เพิ่มเพิ่มจำนวนเข้าไปได้โดย ให้แปรผันไปตามกับจำนวนพี่น้องประชาชนที่เข้ามากราบถ้ามีพี่น้องประชาชนมากันเยอะเนี่ยเราก็จะเพิ่มกำลังตามอัตราส่วนได้อย่างเพียงพอ